ส่วนไปดูเรื่องของเรื่องราวที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ข่าวจริงปะเนี่ยจะไปพิสูจน์นะคะหลังจากที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันว่าหนึ่งสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของมะกรูดนะคะคือสามารถช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะและบ้านหมุนได้จริงหรือไม่ไปตรวจสอบกันในข่าวจริงปะกับคุณไพจิตรพานนท์เลยค่ะ
หากพูดถึงมะกรูดหลายคนก็จะนึกถึงสรรพคุณที่นิยมนำมาใช้สระผมหรือสรรพคุณทางยาที่ใช้ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ล่าสุดในโซเชียลมีการแชร์ข้อความชวนเชื่อที่ระบุว่ามะกรูดยังมีอีกหนึ่งสรรพคุณคือสามารถช่วยแก้อาการเป็นลมหน้ามืดวิงเวียนศีรษะหรือที่เรารู้จักว่าอาการบ้านหมุนคนที่เป็นจะรู้สึกโคลงเคลงทุกครั้งที่ขยับตัวปวดศีรษะบางคนอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยมะกรูดจะสามารถแก้อาการเหล่านี้ได้จริงหรือไม่เราจะมาตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
มะกรูดเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเรานำเอาใบ ใบนะคะหรือว่าผลเนี่ยมาสกัดเอาน้ำมันไปผสมเป็นแชมพูที่ทำให้สระผมและช่วยลดรังแคหรือว่าเอาผิวของมะกรูดเนี่ยนะคะมาต้มน้ำดื่มอาจจะช่วยแก้โรคท้องอืดท้องเฟ้อนะคะขับลมเป็นต้นบ้านหมุนเนี่ยเกิดจากการที่หูชั้นในมันเสียความสมดุลไปนะคะเป็นเรื่องของหูชั้นในทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลทำให้เกิดอาการบ้านหมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหมุนไม่เกี่ยวเลยกับการใช้มะกรูดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อ
สำหรับอาการบ้านหมุนต้นเหตุเกิดจากความผิดปกติจากหูชั้นในซึ่งมะกรูดไม่มีส่วนช่วยหรือรักษาอาการดังกล่าวเช็คให้ชัวร์ก่อนเชื่อและแชร์